หลังติดตั้งนะครับเราก็มาทดลองนะครับ
เออ
ความอืดความตื้อนะครับ ความแตกต่างนะครับ
อืม
เป็นไงเบาลงไหมครับพี่
โอ้ย <laughs> วิ่งเนี่ย เออวิ่งเนี่ย
วิ่งดีใช่ไหม
เออ
รอบเริ่มมาเร็วขึ้นใช่ไหม
โอ้โหแล้ว มัน smooth นะ มันไม่กระตุกกระตักเออเนี่ย
ครับ นี่คือนะครับ
วิ่งวิ่งนิ่มเลย
วีโก้ Prerunner นะครับ
เออ
เครื่อง 3.0 นะครับ
เนี่ยใช่ไหม เนี่ย เนี่ยพอกดคันเร่งนิดไล่ก็ตักค่อยๆไล่นะเออ เนี่ย
โอ้โห วิ่งนะครับเบานะครับ
เออ
วิ่งขึ้น
2,000 รอบอ่ะ
นะครับ
2,000 รอบนี่ไปร้อยร้อยเลยเป็นร้อยแล้ว
นะครับ นั่นคือความแตกต่างนะครับ ระหว่างติดตั้ง P-SAVE กับไม่ติดตั้ง P-SAVE ครับ ติด P-SAVE นะครับ จากจังหวัดพัทลุงนะครับ อินคูลเลอร์นะครับ วีโก้นะครับ Prerunner นะครับ ก็ติดด้วยกัน 4 ตัวนะครับ ตัวแรกก็นะครับ ก็ติดที่นะครับ
ตัวยางออกจากกลอง
ท่อยางนะครับ จากไส้กรองอากาศนะครับ
ไปหลัง
ตัวที่ 2นะครับ ก็ไป
หัวโค้ง
นะครับ ที่ ไฟโขกนะครับ ตัวที่3ก็เข้านะครับที่ อินคูลเลอร์นะครับอินคูลเลอร์นะครับ ส่วนตัวที่4นะครับ ก็จะเข้าที่ลิ้นเร่งนะครับ
ถ้อยดี
นั่นก็คร่าวๆนะครับ หลังนี้นะครับ ก็จะเป็นการประกอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปลองกับลูกค้านะครับ ครับนี่ Toyota นะครับ Prerunner นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ เมื่อสักครู่ติดตั้งเสร็จนะครับ ตอนนี้เราก็มา warm นะครับ เร่งไปที่ 2,000 รอบหรือ 2,500 รอบนะครับ เป็นเวลา 5 นาทีนะครับ แล้วหลังนี้นะครับ เราก็จะมีไล่ควันนะครับ นี่ไล่ควันนะครับ หลังจากนะครับ เร่งไปที่ 2,000 รอบนะครับ ที่เรามาไล่ควันนะครับ เมื่อสักครู่ดำปึ๊ดนะครับ ตอนนี้ เบาลงนะครับ ควันดำเบาลงนะครับ
ไม่มีนะ
จะรู้สึกว่านะครับ ควันดำไม่ค่อยมีแล้วนะครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ อัตราการเร่งก็ดีขึ้นนะครับ ควันไม่มีแล้วครับ
P-SAVE Super Turbo คันนี้เป็นผลงานติดตั้งสาขาพัทลุงติดรถ VIGO PERRANNER 3.0 ใส่หน้าเครื่อง 4 ตัว สามารถติดสวมเองได้ มีคลิปวิดีโอภาพแนะนำการใส่ของไปตรงรถตรงรุ่น หรือจะไปให้ช่างอู่สวมให้ก็ได้ ทุกอย่างแค่บีบสวมไม่มีอะไรดัดแปลง และใช้ร่วมควบคู่กับอุปกรณ์อย่างอื่นได้ หลักการเกลียวอากาศที่ดีที่สุด จำหน่ายมา 30 ปี รับติดตั้งและจัดส่ง ติดรถดีเซลและเบนซินระบบหัวฉีด P-SAVE Super Turbo